สะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะอะไรมึงสะภุสะ
เห็นไหมบอกแล้วมี
มาจากไหนสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะไอ้ผี
บอกแล้วว่ามี บอกแล้วว่ามี เห็นไหม มีไหมล่ะเห็นป่ะ
มึงมาจากไหนสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
ก็คนดีๆจะไม่เจ็บไง
มึงผีไหนมาใส่สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะมึง
ถ้าถ้ามีจะเจ็บเนี่ย มันดูออกนะ
มีพิรุษสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะมาจากไหน
โดนมั่งโดนมั่ง
มึงมาจากไหน เวสะภุสะเวสะภุสะแล้วใส่ไหลอยู่ถ่ายอยู่นะ
เดี๋ยวสักพักก็ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
สะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะมึงมาจากไหนสะภุสะเวสะภุสะมาจากไหนว่ามาดิใครใช้มึงมาสักขะทาวุธังจริงๆกูเห็นมึงครั้งแรกกูก็รู้นะมึงมีนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมึงมาจากไหน
อาการมันออก
มึงตามเขาอยู่ได้ยังไงใครทำใส่มา ใครเอาผีจับยัดมามึงสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะไปได้ไปสะภุสะเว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 สะภุสะสักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะยังไงมึงออกไม่ออกสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ
เห็นไหม บอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก เจ็บเจ็บมาก
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะยอมยัง
เจ็บแบบขาดใจอ่ะ
ยอมแล้ว
มึงมาจากไหน
ยอมแล้ว
ใครใช้มึงมา ใครใช้มา ใครใช้มึงมาสักกะทาใครใช้มึงมา ใครใช้มา มึงอยู่มานานยัง มึงอยู่มานานสักกะทาวุธมึงอยู่กับมันมานานยัง สักกะทาวุธ มึงเป็นอะไรผีอะไรผู้หญิงผู้ชาย เป็นหญิงเป็นชาย หญิงชาย เป็นหญิงเป็นชายบอกสักกะทาวุธมึงเป็นหญิงเป็นชายฮะสักกะทาวุธังเวสะภุสะมึงเป็นหญิงหรือเป็นชาย สะภุสะเวสะภุมึงเป็นหญิงเป็นชาย มึงมาจากไหนสักขะทาวุธังไอ้ฮาสักขะทาวุธังเวสะภุสะมึงจะออกอะไร
เออกูยอมแล้ว
มึงมาอยู่มานานยัง อยู่กับมานานยัง มึงอยู่กับมานานยัง นานยัง นานยัง สักขะทาวุธังอยู่มานานยัง นานหรือยังล่ะ เวสะภุสะเวสะมึงไม่ตอบกูมึงยอมก็ยอมแต่ปากอะมึงก็คุยกันว่าใครใช้มาใครส่งมาอยู่มานานหรือยัง ฮะ อยู่มานานยัง อยู่มานานยัง แน่สักขะทาวุธังอยู่มานานยัง
อืม
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอยู่มานานหรือยัง ฮะ สักขะทาวุธังมึงบอกกูก่อนมึงจะไปยังไงมึงจะกลับไปหานายมึงหรือว่ามึงจะไปที่ชอบที่ชอบ คุยกันคุยกันคุยกันฮะจะเอายังไงเอายังไงไอ้ผี มึงจะกลับไปหานายมึงหรือว่ามึงจะไปสู่ที่ชอบที่ชอบ จะเอายังไงเลือกเอา ฮะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ มึงมายังไงอ่ะมึงมาแล้วกูไม่รู้อ่ะมึงมาแบบไหนมึงมายังไงใครใช้มามึงพูดไม่ได้หรือไง ฮะ ไปโดนมาจากไหนสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ใจดีสู้เสือมานั่งจับให้กูมึง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ เอายังไงมึงจะไปหรือไม่ไป มึงจะไปไม่ไปมึงยอมอ่ะมึงจะไปหรือเปล่าอ่ะมึงยอมกูตอนนี้แต่มึงจะไปหรือเปล่าฮะกูแตะเบาๆแม่งก็สะดุ้งเนี่ยนะกูแตะเบาๆก็สะดุ้งเหมือนมา ฮะมึงเอายังไงมึงจะไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงมายังไงบอกออกปากมาไม่ต้องกลัว เนี่ยเป็นพยานอยู่มึงมาได้ไงใครทำใส่มึงมา ใครส่งมึงมา มีใครส่งมึงมา ใคร มีไหม ไม่รู้แล้วมาอยู่กันมานานยัง อยู่มานานยัง กี่ปีแล้วกี่เดือนแล้วฮะ มึงจะออกหรือไม่ออก ไม่ออกไม่ออกเหรอ
น่าอยู่มานาน
ออกหรือไม่ออก
น่าอยู่มานาน
มึงจะออกหรือไม่ออก
เนี่ยไม่ดื้อ
นะ มึงจะออกหรือไม่ออกมันเหมือนจะอ่อนเนี่ยเหมือนจะสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะจะออกไม่ออก
อืม
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะกูตีตายเลยนะมึงกูตีเวสะภุสะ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 ยังไง ออกไม่ออก แหมไอสัตว์เหมือนจะง่าย
ผีกระจอก
ฮะจะยังไง
สะใจไหมเห็นโดนพวกโดนสับสะใจไหม
เป็นยังไงเป็นยังไงสักขะทาวุธังเว
ผีกระจอก
มันไม่ออกเห็นไหม
สะภุสะโอ้ แหม
ต้องสับให้สะใจ
ยังไง ฮะ ฮะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุ มึงยอมหรือยังล่ะมึงจะไปหรือเปล่าล่ะมึงไม่ไปอ่ะมึงรู้ว่าเจ็บมึงบอกมึงยอมแต่ปากแต่มึงก็ไม่ออกจากร่างฮะสักขะ ฮะ จะออกไม่ออก สักขะทา เออเอายังไงมึงฮะเวสะภุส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 ะยังไงยังไงฮะ อย่าบอยนงนั่งกับผีมาทั้งสองคนเลยมึง สะภุสะเวสะภุสะมึง
อย่าอย่าเผลอไปถอดสร้อยออกจากคอนะ
มีความรู้สึกไหมมันขับรถอะแต่มันมามันนั่งตุ้ม
ยังไง สักขะทาวุธังมึงยังไง
เหรอ
ไอ้ห่า
สงสัยแล้วพอมีดทิ่มท้อง
มึงยอมนะ
มันบ่นเจ็บ
มึงออกนะไอ้ตัวขัดลาบไอ้เหี้ย มาอยู่นี่มาขัดลาบขัดข้อง
พอบ่นเจ็บก็ บอกเดี๋ยวต้องลอง
สักพระทาวุธัง
คนดีๆจะไม่เจ็บหรอกใช่ป่ะ
เอาต้นตอมาหากูเลย
นี่พอแย่หน่อยบอกเจ็บ
เอาตัวถ่ายเอกสารมาหากูเลย
เออ
อันนี้ถ่ายอยู่นะกี่นาทีแล้วไม่รู้
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ หกนาทีกว่าละเกือบเจ็ดนาที
สักพระทาวุธังเวสะมุสะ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 
กูกลัวแล้
กลัวไหม
ว กูกลัวแล้ว
ออกอะ ไปนะ มาขัดล่งขัดลาบ เอาต้นตอมาหากูเลย
เออ นี่แหละพวกเนี้ยมันทำให้ไม่สำเร็จอ่ะ
ใครทำ
ติดขัดนู่นนี่นั่นอ่ะ
มึงมาจากสำนักไหน
พวกเนี้ย พวกติดตามพวกเราเนี่ยตัวเราเนี่ย
สำนักไหนใช้มา อีห่า แม่
กูกลัวแล้ว
มึงก็กลับไปสิ กลับออกไป มึงมึงมึงจะกลับไปหานายไหม
กูไม่อยู่กับมันแล้ว
ไปเลยนะ สักขะทาวุธังไปใจหานายสักขะทาวุธังเวสะมุสะเวสะมุสะเวสะมุสะเวสะออกไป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 หลุดไปออกไปหลุดไปออกไปหลุดไปหลุดไปออกไปหลุดไปออกไปไปออกไปหลุดไปออกไปหลุดไปออกไปหลุดไป
นึกถึงตอนกลับไปมืดๆนะ
หลุดไปออกไปหลุดไปออกไปหลุดไปออกไปออกไป
ซ้ายก็ผีขวาก็ เอ๊ะ
ออกไปออกไปหลุดไปออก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 ไป
พูดถึงเขากลับไปนะถ้าสามคนน่ะ แล้วไปดึกๆอ่ะ
หลุดไปหลุดไป
แล้วไปหลงทางกลางป่าทำไมอ่ะ
ทำไมมึงหลุดไปออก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 ไป
ไม่ต้องดึกๆแล้วกูโดนกลางวันแสกๆเนี่ยแหละ
มึงต้องออกนะมึงนะ ออกไป
โดนมาแล้ว
ออกไป ออกไปค่อยออกไป ออกไป ออกไป แล้วทำไมมึงไม่ออกมึงยอมแล้ว
นั่งรถมาแล้วมันเห็นมันอ่ะ
สัก
เหรอ
ทาวุธใครใช้มาล่ะ
มันหลบอยู่ด้วย
มึงมาไม่รู้ยังไงมึงมาอยู่กับมันเนี่ยไอ้ห่า ฮะอีห่า
อืม
อีห่าสักกะทาวุธ แสดงว่าบริวารเองนี่น่าจะผีทั้งนั้นแหละนะที่หายที่ยังมาอยู่ใกล้มึงนะ กูดูทรงแล้วคนรอบตัวมึงนี่ผีทั้งนั้นเลย นะ สักกะทาวุธทางกูนี่กูต้องการจะจับถอนของบริวารมึงออกให้หมดก่อนไหมเนี่ยก่อนมึงจะขายที่ได้เนี่ย กูดูทรงแล้วเนี่ย ไปนะไอ้สัตว์มึงอย่ามาขวางไงฮะ รู้ป่ะ เข้าใจไหม ออกไปซะรู้ป่ะออกจากร่างนี้ไปด้วย ฮะสักกะทาวุธังเวสะมุสะเวสะมุสะ
ใจกูจะขาดอยู่แล้ว
สะมุสะเวสะมุสะเวสะมุ
แล้วมันไม่ยอมนะ
มึงยอมมึงยอมมึงไหม
กูยอมแล้ว ใจกูจะขาดอยู่แล้ว
ยอมไหม เออยอมนะ
มันไม่ไปให้มันไปเกิดก็ได้
อย่า
มันไม่ไปอยู่กับเจ้านายเก่าอ่ะ
จะไปเกิดเปล่า ไปกลับไปเกิดไหม
อยาก
ไปเกิดนะเออเอาเจ๊นงประคองมันลุกขึ้นมาหาผมนี่ประคองมันมาขึ้นมาเอามันไปเกิด จะได้จบจบสักที
มันมันมันบอกมันก็กลับจะไปหาเจ้านายเก่าไง
มาจะปล่อยคลิปนี้น่าจะโอเคเสียดายไม่ได้ไลฟ์สดคลิปนี้
เออ ใช่
ก็เสียดาย
แต่ถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้เก้านาทีสามเจ็ดสามแปด
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ที่หลังได้ทำไลฟ์ที่หลังได้ก็ดีกันไม่ไลฟ์อ่ะ ไม่แม็กทำไลฟ์มามึง ไอ้หาไอ้ผี เอามือพานมมือมึง มึงไปเกิดนะ คิดถึงบุญพระนะบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่ในอดีตนะ อิทังเมทางดีนางโหนตุสุขตาโหนตุยาตโยนะข้าพเจ้าขอผลบุญให้วิญญาณดวงนี้นะหลุดพ้นจากพันธนาการของหมอผีนะ กูถือว่ากูช่วยมึงกับ จากเจ้านายมึงนะที่มึงใช้มาทำกระทำนะ มึงรู้ไหมนะวันนี้ถือว่าเป็นวันปลดปล่อยมึงนะสัตว์เตสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรร่างนี้และ พวกนี้อีกเลยนะเจ้านงเจ้านายอะไรต่างๆนะที่ใช้มาอะไรต่างๆอีกเลยนะ มึงไปซะนะเข้าใจไหมไปไปกับยักษ์นะบริวารข้านะจงมารับนะจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้นะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะมารับไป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  ไป ออกไปไปไป ไป ออกไป ออกไปมึงออกไป ออกไป ออกไป โดนใครมาวะไอ้เหี้ย โดนตัวไหนมา ฮะโดนตัวไหนมา
ไม่รู้
ฮะ
เจ็บไหมล่ะ
ฮะ
เจ็บไหม
โดนตัวไหนมา
เจ็บ เจ็บไหมล่ะ
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องอะไรกูเห็นดูอาการแล้วกูเห็นหน้าก็พอได้แล้วแหละนะโอเคนะสวัสดี